สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับผมถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือเหรียญพัดยศของพระครูสิริธรรมญาณนะครับผมวัดลำดวน ท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับผม พระครูสิริธรรมญาณนี้ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับผมท่านมักจะได้รับอาราธนานิมนต์นะครับผมให้ไปร่วมในพิธีพุทธาภิเษกต่างๆนะครับผมอย่างเช่นที่วัดโพชัยถ้ามีการอธิษฐานปลุกเสกเกี่ยวกับหลวงพ่อพระไสยเนี่ยนะครับผมลายนาม เกจิคณาจารย์ต่างๆนะฮะก็จะต้องมีชื่อของ พระครูสิริธรรมญาณวัดลำดวนอยู่ด้วยนะครับผมเหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญรุ่นแรกนะครับผมเหรียญรุ่นแรกของท่านจะสร้างในปีพ.ศ. 2548 นะครับผมเป็นงานผูกพัทธสีมาของทางวัดลำดวนนะครับผมส่วนเหรียญรุ่นนี้นะครับผมมาสร้างในวาระชั้นหลังๆอีกทีหนึ่งนะครับผมที่ท่านเมตตา ให้กับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับผมได้ มี เหรียญที่ระลึกวัตถุมงคลธรรมนะครับแล้วก็ พอเหรียญนี้ออกมาก็ได้รับความนิยมนะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมๆกับผมเลยครับ เหรียญรุ่นนี้ของท่านนะครับออกแบบได้อย่างสวยงามนะครับผมรูปเหรียญก็จะเป็นรูปพัดยศนะครับผมก็จะมีกนกพัดยศ ล้อมรอบนะครับผมตรงกลางก็จะเป็น รูปของพระครูสิริธรรมญาณนะครับผมในลักษณะ นั่งวางมือบนหัวเข่านะครับผมแล้วก็มีอาสนะรองนั่งนะครับผมตัวหนังสือเป็นตัวหนังสือแบบ มาตรฐานนะครับผมพระครูสิริธรรมญาณนะครับ อักษรตั้งนูนเด่นนะครับผม ผิวเหรียญ ไม่รู้ว่าเป็นโลหะผสมหรือว่าเป็นทองแดงโรงงานนะครับผมผิว พอ โดนอากาศนี่ค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะครับผมเป็นกลับดำนะครับผมแล้วก็มีละอองพลายของเนื้อวัสดุเก่านะครับผมที่เป็นผิวแดงๆนะครับผมตามซอกนะฮะดูแล้วก็ คลาสสิกมากนะครับผม ชมด้านหลังกันครับ ด้านหลังของเหรียญนี้ก็เป็นยันห้านะครับผม นะโมพุทธายะนะครับผมแล้วก็มีตัวอุนะครับผมแล้วก็เป็นอุณาโลมบังคับ ด้านบนไว้อีก3อุณาโลมนะครับผมตัวอักษรเขียนง่ายๆครับผมวัดลำดวน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายนะครับผม ด้านหลังนี่ขอบทำเป็น2ชั้นนะฮะชั้นหนาแล้วก็เป็นขีดเส้นได้นะครับผม ตรงขอบชั้นหนาด้านนอกนี่ครับผม มองดีๆจะเห็น ลายคล้ายๆกับ เป็นลายกลึงแบบวนๆนะครับผมเห็นไหมฮะ นี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับผม ถ้าเกิดไปต่อไปภายภาคหน้าในเหรียญได้รับความนิยมนี้ถ้ามีของเก๊เนี่ยตัวนี้ฮะจะเป็นตัวบ่งชี้เรื่องของความแท้เก๊ได้เป็นอย่างดีนะครับผมรายละเอียดตรงนี้ รูเจาะหูเหรียญ เหรียญนี้ตรงรูหูเจาะนี่มีรอยลาน จากแรงกระแทกเล็กน้อยนะครับผม นี่ฮะ แต่ก็ไม่มีความเสียหายอะไรนะครับรอบๆรูเจาะหูเหรียญเนี่ยครับผมจะเห็นได้ว่า เป็นลาย วนๆนะครับผม เป็นกลมๆแล้วก็เป็นวนๆนะครับผม รูขอบหูเหรียญพลิกปลิ้นนะครับ ทะลุมาด้านหลัง เดี๋ยวมาดูขอบตัวตัด ด้านข้างกันบ้างนะครับผม นะครับขอบตัวตัด เหรียญนี้มีรอยลาน บริเวณนี้เล็กน้อยนะครับผมมีรอยลานตรงหูเหรียญนะครับผมแล้วก็ มีรอยลานที่ขอบครับผม ก็จะเห็น คมเขี้ยวตัวตัดนะครับผมอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่า รอย ตัดตัวตัดนะครับผมที่ทำงานในจำนวนเหรียญท้ายๆแล้วนะครับผมตัวตัดอาจจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นมองเห็นไม่ค่อยสุดขอบมีดเท่าไหร่นะครับ ร่องฟันตัวตัดนี่จะเห็นใน ส่วนบนๆนะครับผมประมาณ 30-40% อีก 50-60% ข้างหลังนี่นะครับผมก็เป็นเม็ดทรายนะครับผมเป็นรอยฉีกขาดของปีกเหรียญ ที่เวลาโดน แรงกระแทกจากตัวตัด ปีกเหรียญด้านข้างนะผมตัดออกไปก็จะฉีกขาด แต่ถ้าเป็น จำนวนเหรียญที่อยู่ในจำนวนต้นๆนี่นะครับผมคมมีดตัวตัดนะครับผมจะตัดจนสุดคมนะครับผมพอ จำนวนเหรียญผ่านไปเยอะๆแล้วนะครับผมประมาณ500 1,000 1,000 2,000ไปแล้วนะครับผมตัวตัดมันก็จะ ความคมน้อยลงนะครับผมก็จะทำให้ไม่สุดคมมีดนะครับผมก็จะปรากฏเห็นเป็น ร่องตัวตัดเฉพาะซีกด้านบนนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆพี่ๆเข้าใจในส่วนนี้หรือเปล่าแต่ว่าอธิบายไว้ก่อนนะครับผมอันนี้เห็นเป็นรอยลานนะครับ เหรียญหนาประมาณ1มิลลิเมตรกว่าๆนะครับผมน่าจะเยอะกว่า1มิลลิเมตร พิมพ์เรียกได้ว่า แกะไม่ถึงกับสวยมากนะครับผมแต่ความคมชัดนี่สุดๆเลยครับ ดูริ้วตรงสังคตินะครับผม นี่ตะเข็บสังคติ แล้วก็เป็นริ้ว ช่างทำคล้ายๆกับ ลายผ้านะครับผม รายละเอียดพวกนี้นี่จะมีส่วนสำคัญเวลาเหรียญได้รับความนิยมแล้วมีของปลอมทำเลียนแบบออกมานะครับ ว่าของปลอมโดยมากก็ถอดพิมพ์จากของแท้นี่แหละครับผมแต่ว่าเส้นสายลายเส้นต่างๆนะครับผมจะ ลดทอนความชัดเจนลงเห็นไหมฮะเส้นที่เป็นขีดนี่ฮะเหนือศีรษะด้านขวามือของเราด้านซ้ายมือของหลวงปู่นี่ครับผมเห็นไหมฮะ เปลว รัศมีนะครับผมขีดเส้นเล็กๆพวกนี้ครับผม ในปัจจุบันนี้ครับผม ค่านิยมในการสะสมเหรียญนี้ก็ยังอยู่ในกลุ่มของลูกศิษย์อยู่นะครับผมยังไม่เป็นที่แพร่หลายมากนักนะครับผมเพราะฉะนั้นมูลค่าการเก็บสะสมนี่ก็อยู่ประมาณหลักร้อยต้นๆนะครับผมในปัจจุบัน อย่างที่กราบเรียนไปแล้วนะครับผมพุทธาภิเษกที่เกิดขึ้นในจังหวัดหนองคายเองหรือจังหวัดข้างเคียงนี่ จะต้องมีรายชื่อของท่านนะครับผมท่านก็ถือว่าเป็น เกจิอาจารย์ ในยุคปัจจุบันที่สำคัญองค์หนึ่งนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับ